ขี้ไก่กระสอบละ 30 บาท กับขี้ไก่กระสอบละ 200 กว่าบาท ต่างกันอย่างไร เกษตรกรสงสัยไหมครับ ในแต่ละพื้นที่ มีมูลไก่ราคาถูก กระสอบละ 15-40 บาท แต่มูลไก่คุณหญิงกลับขายกระสอบละ 200 กว่าบาท ขายมา 7 ปี ปัจจุบันขายได้เดือนละ 40 ตันหรือ 2,000 กระสอบ มาดูเหตุผลกันครับ ปริมาณมูลไก่ที่ได้ มูลไก่ราคาถูก จะมีแกลบผสม 50-70% มีมูลไก่จริง 30-50% แต่มูลไก่คุณหญิง เป็นมูลไก่ไข่ล้วนทั้งกระสอบ กระบวนการหมัก มูลไก่ราคาถูก หมักด้วยแกลบระยะเวลา 3-6 เดือน แต่มูลไก่คุณหญิง หมักด้วยเครื่องจักร 50 ล้านนาน 15 วัน เชื้อโรคและเชื้อรา มูลไก่ราคาถูก มีเชื้อโรคและเชื้อราหลงเหลืออยู่ จะมากหรือจะน้อยแล้วแต่การหมัก แต่มูลไก่คุณหญิง ไม่มีเชื้อโรคหลงเหลืออยู่ มีตัวป้องกันเชื้อราผสมเรียบร้อย ปริมาณการใส่ มูลไก่ราคาถูก ใส่พืชใหญ่ต้นละ 1-2 กระสอบ แต่มูลไก่คุณหญิง ใส่ต้นละ 1-3 กิโลเท่านั้น ส่วนผสมเพิ่มเติม มูลไก่ราคาถูก ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใส่อะไรเพิ่มเติมในมูลไก่ แต่มูลไก่คุณหญิง ผสมตัวป้องกันเชื้อรา และน้ำหมักปลาอายุ 1 ปีเพิ่ม สารอาหาร มูลไก่ราคาถูก ไม่ทราบค่าสารอาหารแน่นอน เกษตรกรเลยใส่ต้นละ 1-2 กระสอบ เพื่อให้พืชได้กินยาวนาน แต่มูลไก่คุณหญิง มีความเข้มข้น มีการวิเคราะห์ค่าสารอาหารทำให้ทราบว่าเราควรจะใส่ต้นละกี่กิโล เพื่อให้พืชได้กินอย่างคุ้มค่า ระยะเวลาที่พืชกิน มูลไก่ราคาถูก พืชใช้เวลากินหมดใน 3-6 เดือน แต่มูลไก่คุณหญิง พืชกินหมดใน 14-30 วัน สิ่งที่พืชได้รับ มูลไก่ราคาถูก พืชได้ธาตุอาหารหลักและรอง บางสวนเจอของแถมคือเชื้อโรค เชื้อรา แมลงบุกสวน แต่มูลไก่คุณหญิง พืชได้รับสารอาหารเหมือนกัน ไม่มีเชื้อโรคและเชื้อรา และไม่มีแมลงมาวางไข่ในมูลไก่ ต้นทุนต่อต้น มูลไก่ราคาถูก ใส่ต้นละ 1-2 กระสอบ จะตกต้นละ 40-60 บาท แต่มูลไก่คุณหญิง ใส่ต้นละ 1-3 กิโล จะตกต้นละ 30-35 บาทเท่านั้น และนี่คือเหตุผลที่ลูกค้าของเรา เปลี่ยนจากมูลไก่ราคาถูก มาใช้มูลไก่ราคาสูง เกษตรกรท่านใดอยากลองใช้ ทักแชทได้เลยครับ